หลังจากโครงการฟาร์มสุขภาพของหนูที่มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมด้านโภชนาการและสุขภาพของน้องนักเรียนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในปีที่หนึ่งและปีที่สองให้ผลลัพธ์เป็นที่น่าชื่นใจจากความร่วมมือของทุกฝ่าย ฟาร์มสุขภาพของหนูในปีที่สามนี้ก็เช่นกันและได้เพิ่มเติมเสริมความรู้ในการผลิตอาหารสัตว์จากวัตถุดิบธรรมชาติใกล้ตัวให้แก่คุณครูและนักเรียนเพื่อให้แต่ละโรงเรียนพึ่งพาตัวเองได้ในระยะยาวพัฒนาจากฟาร์มสุขภาพของหนูสู่ฟาร์มเกษตรที่ยั่งยืนในที่สุด ข้อดีของอาหารสัตว์ที่ใช้วัตถุดิบธรรมชาติ อาหารสัตว์ที่ใช้วัตถุดิบธรรมชาตินั้นมีข้อดีมากมาย ข้อแรกเลยคือใช้ทุนน้อยถ้าเทียบกับการใช้อาหารสำเร็จรูปแล้วค่าใช้จ่ายลดลง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หาวัตถุดิบในพื้นที่ได้ง่ายด้วย กลิ่นของมูลสัตว์ก็ลดลงลดมลภาวะด้านกลิ่นแก่คนรอบข้างและมูลสัตว์แห้งเร็วกว่าให้อาหารสำเร็จรูป ไม่มีแมลงวันมารบกวนสัตว์ทำให้สัตว์มีสุขภาพดี นักเรียนได้ร่วมเรียนรู้และร่วมปฏิบัติจนชำนาญนำไปใช้ได้จริง หลักการทำอาหารสัตว์แบบใช้วัตถุดิบธรรมชาติ ข้อแรกคือให้สำรวจวัตถุดิบที่มีอยู่ในโรงเรียนซึ่งนำมาเป็นอาหารสัตว์ได้อย่างเศษอาหารของนักเรียนเศษพืชหรือผักที่ไม่ใช้ประโยชน์หรือพืชที่ปลูกอยู่ในโรงเรียนเช่นกล้วยหม่อน ข้อที่สองเลือกพืชหรือวัตถุดิบในท้องถิ่นที่นำมาทำเป็นอาหารสัตว์ได้มาใช้อย่างเช่นกล้วยป่าที่หาได้ง่ายมีจำนวนมากหรือพืชท้องถิ่นชนิดอื่นๆอย่างเช่นกระถินปอสาบอนหญ้าต่างๆรวมถึงพืชเศรษฐกิจที่ปลูกในท้องถิ่นอย่างข้าวข้าวโพดมันสำปะหลัง ข้อที่สามคือคำนึงถึงชนิดของสัตว์ที่เลี้ยงเพื่อวางแผนการผลิตอาหารสัตว์ให้สอดคล้องกับความต้องการของสัตว์ ข้อที่สี่คือคำนึงถึงความพร้อมของโรงเรียนโดยพิจารณาความเหมาะสมหรือบริบทของพื้นที่เช่นโรงเรียนที่มีไฟฟ้าอาจจะใช้เครื่องหั่นหยวกแบบมอเตอร์จะประหยัดเวลาและผลิตได้ปริมาณมากส่วนโรงเรียนที่ไม่สะดวกก็อาจจะใช้การหั่นหยวกด้วยมือหรือการต้มวัตถุดิบจนเละเพื่อให้ใช้งานสะดวกขึ้น สังเกตและประยุกต์ใช้เป็นสิ่งสำคัญ ยกตัวอย่างเช่นถ้าหั่นหยวกกล้วยชิ้นใหญ่เกินไปสัตว์ปีกจะกินไม่ได้ต้องนำไปตำหรือสับให้เล็กลงก่อน สูตรหยวกกล้วยหมักสำหรับอาหารสัตว์ ขอแนะนำสูตรอาหารพื้นฐานสำหรับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนมีข้อดีคือราคาถูก ใช้กับสัตว์ได้หลายชนิด ทำหมักไว้ครั้งเดียวใช้ได้นานที่สำคัญคือใช้วัตถุดิบที่หาได้ง่ายนั่นก็คือกล้วยยิ่งหากรอบโรงเรียนมีกล้วยป่าขึ้นอยู่เยอะก็สามารถนำมาผลิตอาหารสัตว์ได้ตลอดทั้งปีโดยไม่ต้องซื้อครับสูตรหยวกกล้วยหมักแบบหนึ่งร้อยต่อสี่ต่อหนึ่งมีส่วนประกอบดังนี้ หยวกกล้วยสับละเอียดหนึ่งร้อยกิโลกรัม น้ำตาลทรายแดง สี่ กิโลกรัม และเกลือแกง หนึ่ง กิโลกรัม วิธีทำหยวกกล้วยหมักสูตร หนึ่งร้อยต่อสี่ต่อหนึ่ง ขั้นที่หนึ่ง นำหยวกกล้วยที่สับแล้ว ยี่สิบห้า กิโลกรัม ใส่ถัง เหยียบหรือกดให้แน่น โรยด้วยน้ำตาลทรายแดง หนึ่ง กิโลกรัม ตามด้วยเกลือแกง สองขีดครึ่ง ทำตามขั้นตอนนี้อีก สาม ชั้น แล้วปิดฝาให้สนิท ขั้นที่สอง หมักไว้เป็นเวลา เจ็ด วันขึ้นไป ก็นำไปใช้เลี้ยงสัตว์ได้ โดยนำไปผสมกับวัตถุดิบอื่นๆ เช่น เศษอาหาร รำ ข้าวโพดบด หรือข้าวโพดบดต้ม ข้าวปลายต้ม หรือพืชผักอื่นๆ ขั้นที่สาม ในการนำไปเลี้ยงสัตว์แต่ละชนิด ควรมีการผสมวัตถุดิบอื่นๆเพิ่มอีก เพื่อให้มีปริมาณและสัดส่วนที่เหมาะสมกับสัตว์แต่ละชนิด ดังนี้ครับ หากจะนำหยวกกล้วยหมักสูตรนี้ไปเลี้ยงหมู เป็ดเทศ หรือห่าน ต้องนำไปผสมกับส่วนผสมอื่นๆ เช่น รำข้าว ปลายข้าวที่ต้มแล้ว เศษผัก ใบปอสาสับ ผักบุ้ง ใบหม่อน ในสัดส่วนหยวกกล้วยหมัก กับวัตถุดิบอื่นในอัตราหนึ่งต่อหนึ่ง หรือปรับตามความเหมาะสม แต่ถ้าจะนำไปเลี้ยงไก่พื้นเมืองหรือเป็ดไข่ ก็ให้นำหยวกกล้วยที่หมักแล้ว ไปผสมกับรำข้าว ข้าวโพดบด หรือข้าวเปลือก โดยไม่ต้องใส่น้ำ และหยวกที่หมักต้องสับละเอียดกว่าสัตว์ชนิดอื่น แต่หากนำไปเลี้ยงไก่ไข่ ควรนำหยวกกล้วยหมักไปผสมกับวัตถุดิบอื่นที่ช่วยเพิ่มคุณค่าทางอาหารให้มากขึ้น ดังนี้ นำอาหารที่ผสมแล้วไปเลี้ยงไก่ไข่ โดยทดแทนหรือลดอาหารสำเร็จรูปได้ หนึ่งในสาม ซึ่งจะช่วยลดค่าอาหารของไก่ไข่ได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อควรระวังในการทำอาหารสัตว์ มีเรื่องที่เราต้องระวังบ้างเหมือนกันสำหรับการทำอาหารสัตว์จากวัตถุดิบธรรมชาติ ไม่ควรใช้วัตถุดิบเก่า เพราะคุณค่าอาหารจะลดลง ควรใช้วัตถุดิบที่เก็บมาใหม่ๆจะดีกว่า นอกจากคุณค่าอาหารจะสูงแล้ว ยังปลอดภัยกับสัตว์มากกว่าด้วย ไม่ควรนำน้ำที่ล้างเนื้อหมู เนื้อไก่เอามาผสมในอาหารสัตว์นะครับ เดี๋ยวอาหารสัตว์ของเราจะกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคได้ ไม่ควรใช้ยอดกระถินสดมาผสมอาหารให้สัตว์ เพราะกระถินสดมีสารไมโมซินสูง ถ้าสัตว์ได้รับเยอะเกินไป จะส่งผลต่อระบบการย่อย เป็นอันตรายแก่สัตว์ได้ ต้องตากยอดกระถินให้แห้งเสียก่อน แล้วค่อยผสมกับหยวกกล้วยหมักในสัดส่วนเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหารเท่านั้นครับ ไม่ควรบดข้าวโพดทิ้งไว้นานเกินไปก่อนที่จะใช้ เพราะอาจจะมีเชื้อราและเหม็นหืน ควรตากข้าวโพดให้แห้งแล้วค่อยบดเมื่อจะใช้ พืชของภาคเหนือที่นำมาใช้ทำอาหารสัตว์ได้ นอกจากกล้วยป่าแล้ว ยังมีพืชท้องถิ่นของภาคเหนืออีกหลายชนิด ที่นำมาใช้หมัก หรือเอามาให้สัตว์กินเป็นอาหารเสริมได้อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบปอสา ใบอัญชัน ต้นบอน ต้นบุก และหญ้าบุหงานรา รอบโรงเรียนมีพืชชนิดไหนขึ้นให้ใช้ต้นนั้น หรือจะปลูกไว้ในแปลงของโรงเรียนก็ได้นะครับ สูตรอาหารสัตว์ของโรงเรียนต่างๆที่น่าสนใจ เห็นสูตรอาหารพื้นฐานกันไปแล้ว คราวนี้ลองมาดูสูตรอาหารของโรงเรียนต่างๆในเขตพื้นที่ภาคเหนือที่ได้นำสูตรไปประยุกต์ทำใช้กันบ้างเพื่อจะเป็นทางเลือกให้นำไปปรับใช้กันนะครับ เริ่มจากสูตรหัวอาหารของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่กลองคีจังหวัดตากให้นำวัตถุดิบเหล่านี้ผสมเข้าด้วยกันก็จะได้หัวอาหารเข้มข้นการจะนำไปใช้ให้ผสมข้าวโพดบดหรือรำหรือปลายข้าวให้ครบหนึ่งร้อยกิโลกรัมก็จะได้อาหารผสมที่มีโปรตีนประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เลี้ยงสัตว์ได้ทุกชนิด แต่หากเป็นไก่ไข่ก็นำหัวอาหารนี้ไปเลี้ยงได้ทันทีในอัตราตัวละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ กรัมต่อวันสูตรอาหารหมูของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่มุไนจังหวัดเชียงใหม่นำวัตถุดิบมาผสมให้เข้ากันแล้วไปผสมกับอาหารสำเร็จรูปให้อาหารวันละสองครั้งทำครั้งหนึ่งใช้ได้ประมาณเจ็ดวันครับ สูตรอาหารหมูของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนท่านผู้หญิงประภัยศิวโกเศษจังหวัดเชียงใหม่นำวัตถุดิบมาคลุกเคล้าให้เข้ากันก็เสร็จแล้วสูตรนี้เหมาะจะให้อาหารสัตว์วันละสองครั้งครับ สูตรอาหารหมูของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนรางวัลอินทิราคานธีจังหวัดเชียงใหม่สับกล้วยให้ละเอียดแล้วเอาไปต้มใส่ข้าวสารต้มให้เดือดนานประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง หากมีผักหรือเศษอาหารที่กินเหลือก็เอามาใส่ด้วยได้ต้มแล้วพักให้เย็นนำไปผสมอาหารสำเร็จรูปมื้อละสองกิโลกรัม